ตึกสะดุ้งมาตึกสะดุ้งพี่น้องบอกไปมาตึกสะดุ้ง ฝนตกน้ำมาก น้ำหองน้ำหองน้ำห้วย ย่อย่อย่อมาลุ้นนำกัน เต้นบ่
บ่เต้น
ว้าวบ่มีบ่มีบ่มี ย่อย่อย่อมาลุ้นอีกลุ้นอีกบาทหนึ่ง ฝนตก ปลาไป
บ่
จ้อยว้ายบ่ได้บ่ได้บ่ได้ บ่ได้บ่ได้ บ่ได้บ่ได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้บ่ได้
แตกวะ
มีแต่ปลากระเดิดพี่น้องเอ้ยปลากระเดิดเดือดตึง ฝนตกฝนตกเบิดคืนเมื่อคืน